มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของฟุตบอลการกุศลกันบ้างนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลนะครับ สำหรับในเทปนี้ครับเป็นการร่วม เตะฟุตบอลเพื่อการกุศลนะครับชื่อว่าเพื่อนช่วยเพื่อนครับเพื่อนำเงินมอบให้แก่นายผาดสุขสำราญครับซึ่งเป็นนักฟุตบอลทีมของผังปาม3นะครับได้ ป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองแตกนะครับซึ่งเขาจะทำการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนี้ในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับณสนามอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ หรือคุณผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะร่วมบริจาคเงินได้ที่ธนาคารธกส.นะครับสาขาควนกะหลง เลขที่บัญชี 01275 235 1235 นะครับชื่อบัญชี นางสาวมูเรียม บุญอารีนะครับซึ่งเป็นภรรยาของนายผาดสุขสำราญนะครับซึ่งตอนนี้ ท่านได้ป่วยนะครับด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะครับซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมผังปาม3ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลนะครับสามารถที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้ได้เลยนะครับชื่อ จากการจัดการแข่งขันว่าเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อ มอบเงินให้แก่นายผาดสุขสำราญนะครับซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมผังปาม3แล้วก็ได้ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำการแข่งขันกันวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ครับที่สนามหน้าอำเภอมะนัง จังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของบังเวผู้ชายล่าฝันนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 082-701-0921 ครับเป็นเบอร์ของบังเวนะครับ 082-701-0921 นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับว่าค่าสมัครนั้นทีมละกี่บาทนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาไม่บอกรายละเอียดไว้ ในป้ายประชาสัมพันธ์นี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับว่าค่าสมัครนั้นกี่บาทนะครับค่าสมัครเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเงินรายได้ทั้งหมดนี้มอบให้กับนายผาดสุขสำราญนะครับซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมผังปาม3นะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยท่านได้ป่วยด้วย เส้นเลือดในสมองแตกนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เพิ่มเติมนะครับดังที่บอกไปว่าสามารถติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับของบังเวผู้ชายล่าฝันนะครับหรือจะติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ของบังเว 082-701-0921 ครับ 082-701-0921 นะครับอย่าลืมครับส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้กันให้เยอะๆนะครับ